และใครเชื่อว่าบิ๊กแดงจะกลับมาถ้ากลับมาจริงนะ เสี่ยง นะผมเรียนด้วยความปรารถนาดีเลยนะว่าเสี่ยงไม่ควรจะกลับมาในช่วงเวลานี้ ส่วนก่อนหน้านั้นก็มีข่าวว่าบิ๊กแดงจะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะก็เพราะว่าไปเจรจากับทักษิณอะไรก็แล้วแต่ที่ข่าวลือเกิดขึ้นก็เป็นข่าวลือ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องจริง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงเป็นเรื่องราว นะครับที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องของทหารเกี่ยวข้องกับบิ๊กแดงซึ่งมีก็สื่อก็รายงานว่าบิ๊กแดงอาจจะกลับมาอีกรอบมาอยู่วงการการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองแต่สถานการณ์ความจริงตรงข้ามกัน
ครับก็ก็เดี๋ยวยังไงก็ต้องได้ดูนะครับก็โดยหน้าที่ก็ต้องทำให้เร็วที่สุดนะครับก็เป็นเพียงการ หารือแนะนำรู้จักกัน
อ๋อ
นะครับ
ครับครับ
ครับ ดีครับสวัสดีครับ
สาม สอง หนึ่ง เวลานอ เวลานอ
รับข่าวถูกต้อง รับข่าวถูกต้องปฏิบัติตามแผนเปลี่ยน สุริยาจากขุนศรีขุนศรีออกรอบเปลี่ยน รับปฏิบัติเปลี่ยน สุริยาจากขุนศรี ข้าศึกยังคงต้านทานกับฝ่ายเราอย่างหนักเปลี่ยน รับปฏิบัติเปลี่ยน
รอดแล้วรอดแล้ว
พวกขุนศรีทำลายให้ได้มากที่สุดเปลี่ยน พวกขุนศรี ตัวการเห็นข้าศึกไหมเปลี่ยน สุริยาจากขุนศรี ปีกซ้ายของฝ่ายเราข้าศึกยังคงต้านทานเปลี่ยน
สองสามศูนย์สองสามศูนย์
รับปฏิบัติเปลี่ยน ขุนศรีหนึ่งขุนศรีขุนศรีหนึ่งตรวจการเห็นข้าศึกไม่เปลี่ยน ทำลายให้ได้มากที่สุดเปลี่ยน สุริยาจากขุนศรี ข้าศึกยังคงต้านทานทั้งสองปีกเปลี่ยน รับปฏิบัติเปลี่ยน ทำลายให้ได้มากที่สุดเกาะไว้อย่างต่อเนื่องเปลี่ยน สถานการณ์เป็นไงบ้างรายงานอย่างต่อเนื่องเปลี่ยนคุณศรี สุริยาจากขุนศรีขุนศรีกำลังทำลายข้าศึกเปลี่ยน รับปฏิบัติเปลี่ยน ทำลายให้ได้มากที่สุดเกาะไว้อย่างต่อเนื่องเปลี่ยน สุริยาจากขุนศรี ปีกซ้ายของขุนศรีตรวจพบข้าศึกถูกทำลายอย่างหนักเปลี่ยนตอนนี้กำลังก่อข้าศึกไว้เปลี่ยน ขุนศรีหนึ่งรายงานสถานการณ์ด้วยเปลี่ยน สี่หนึ่งหายไปแล้ว รับข่าวถูกต้องเกาะมันไว้เปลี่ยน สุริยาจากขุนศรี ขุนศรีปีกซ้าย ทำการก่อข้าศึกตรวจพบข้าศึกล่นถอยไปทางสิบสองนาฬิกาเปลี่ยน รับปฏิบัติเปลี่ยน สุริยาจากขุนศรีขุนศรีปีกขวาตรวจพบข้าศึกล่นถอยไปสิบสองนาฬิกาเปลี่ยน รับปฏิบัติเปลี่ยน ให้ลูกๆขุนศรีเกาะไว้อย่างต่อเนื่องเปลี่ยน สุริยาจากขุนศรีข้าศึกถูกทำลายอย่างหนักกำลังล่นถอยกำลังล่นถอยไปสิบสองนาฬิกาเปลี่ยน
เรียบร้อย อุ้มหางสามเคลียร์ปืนเรียบร้อย อุ้มหางสี่อุ้มหางสี่ยิงจบเคลียร์ปืนเรียบร้อย คุณเต้คุณเต้ จบเคลียร์ปืนเรียบร้อย
ตอบจากคุณศรีรับปฏิบัติเปลี่ยนค่าค่าศึกกำลังล่นถอยไปสิบสองนาฬิกาเปลี่ยน
สามสองหนึ่งนบวกหกนบวกหก
บิ๊กแรงนะลูกบิ๊กจอร์ด นะพลเอกสุนทรคงสมพงษ์นะซึ่งก็อยู่ฝ่ายขวามาตลอดบิ๊กแดงก็เป็นคนดีแหละ นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้น ตอนนี้ ปรากฏว่าจปรสิบ นะ การแย่งชิงโผทหาร บิ๊กแดงนะได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ลาออก จากการเป็น ทหารรักษาพระองค์ รองราชเลขา นะครับกรรมการทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ก็พ้นจากตำแหน่งทั้งหมด นะครับ ที่มีการพูดกันว่าบิ๊กแดงเดี๋ยวจะกลับมานะครับแล้วก็ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือจปรสิบ คนใกล้ชิดทักษิณทั้งหลาย นะครับ ถูกออกหมายจับเกี่ยวกับคดีตากใบนะครับในขณะที่ฝั่งทักษิณนะฮะก็มีการส่งเพื่อนของทักษิณ เข้าไปคุมกระทรวงกลาโหมเป็นเลขาเป็นที่ปรึกษาเป็นคณะทำงาน ของภูมิธรรมเวชยชัย นะครับซึ่งได้ฉายาเป็นสหายอ้วนอดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ นะครับซึ่งมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เอาเรื่อง ความไม่พอใจก่อน นะครับตั้งแต่แรก ทหารเขาไม่พอใจอยู่แล้ว ที่จู่ๆจะเอาอดีต ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่รบพุ่งฆ่ากัน มาคุมทหาร ทัพบกทัพเรือทัพอากาศแล้วก็ตำรวจ นะครับด้วยนะด้วยตำรวจด้วยเนี่ย มันก็สร้างความไม่พออก สร้างความไม่พอใจอยู่แล้ว เมื่อสร้างความไม่พออกไม่พอใจอยู่แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะ นะครับ การกวาดล้างครั้งใหญ่ฮะเกิดขึ้นเราเห็นอะไรจากการกวาดล้างครั้งใหญ่ ศาลมีการออกหมายจับในคดีตากใบ ซึ่งคนที่กระโดนคดีตากใบ ก็เป็นคนใกล้ชิดพลเอกชัยสิทธิ์ นะฮะ ญาติของทักษิณ นะเป็นรุ่นพี่ของทักษิณ นะฮะจปรเก้า พลเอกพิสาร นะครับซึ่งเป็นสสของพรรคเพื่อไทย เพื่อนทักษิณจปรสิบ โดนกันไปแถว เจ็ดแปด คนในคดีตากใบ คดีนี้หายไป ยี่สิบ ปีฮะ จู่ๆศาลก็ประทับรับฟ้อง บางคนหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศ อ้างไปรักษาตัว นะครับซึ่งจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องหนีหรอกกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ใช่เป็นปัญหา นะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่พลเอก อภิรัชต์คงสมพงษ์ นะครับซึ่งมีข่าวลือนะมีข่าวลือผมใช้ว่าข่าวลือแล้วกัน เกี่ยวข้องกับดินลังกาวีดินลังกาวีก็คือไปเจรจากับทักษิณให้ทักษิณเดินทางกลับมายังประเทศไทย นะครับสุดท้ายพลเอกอภิรัชต์ก็โดน นะครับลงโทษทางวินัยทำรงวินัยเป็นเวลาสามสิบวัน นะต่อมาก็บอกว่าป่วย ขอ พระบรมราชโองการโปรดเกล้าขอลาออก นะจากการเป็นทหารในวังว่าง่ายหน่วยงานต่างๆในวังก็ขอลาออกทั้งหมด นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ตอนนี้ ก็มีการวิเคราะห์ว่าพลเอกอภิรัชต์ จะกลับ มานั่ง คุมกระทรวงกลาโหม นะฮะจะมาช่วยบิ๊กน้อยซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน นะดูแลกระทรวงกลาโหมดูแลเหล่าทัพทั้งหลาย ถามผมนะ ก็ จริงๆแล้วพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์เนี่ย โดยส่วนตัวผมมองว่าท่านเป็นคนดีนะ นะฮะ แต่ถ้าถามว่าท่านเหมาะหรือเปล่าในช่วงเวลานี้ ที่จะไปยุ่งเกี่ยวไปเป็นที่ปรึกษาของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม บิ๊กน้อยเนี่ยที่เป็นคนของพลเอกประยุทธ์ ผมว่าไม่เหมาะ อันตราย นะครับเพราะสถานการณ์ตอนนี้ ถ้าเราจับหลักให้ดีเราจะเห็นว่าจปรสิบเพื่อนใกล้ชิดทักษิณเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลในกระทรวงกลาโหมก่อนหน้านี้ มีการแย่งชิงนะครับเรื่องตำแหน่ง ของผบ.เหล่าทัพไม่ว่าจะเป็นทัพบกทัพเรือทัพอากาศ และตำรวจ นะเพื่อต้องการให้คนของทักษิณเนี่ยเข้าไปดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะครับเข้าไปดำรงตำแหน่ง ในส่วนของเหล่าทัพทั้งหมด ซึ่งอย่าลืมนะครับกำลังปฏิวัติกลางพระนครขึ้นตรงกับสำนักพระราชวัง นะครับต่างจากอดีตนะครับ หน่วยคุมกำลังโดยเฉพาะกองทัพบกเนี่ย หน่วยปฏิวัติทั้งหมดขึ้นตรงสำนักพระราชวังทั้งหมด นั่นหมายความว่าการเคลื่อนไหวถ้าบิ๊กแดงกลับมาอันตรายฮะสำหรับผมอันตรายอันตรายอย่างมากและใครเชื่อว่าบิ๊กแดงจะกลับมาถ้ากลับมาจริงนะ เสี่ยง นะผมเรียนด้วยความปรารถนาดีเลยนะว่าเสี่ยงไม่ควรจะกลับมาในช่วงเวลานี้ ส่วนก่อนหน้านั้นก็มีข่าวว่าบิ๊กแดงจะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะก็เพราะว่าไปเจรจากับทักษิณอะไรก็แล้วแต่ที่ข่าวลือเกิดขึ้นก็เป็นข่าวลือ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องจริง อาจจะมีการเจรจากันไหมก็อาจจะมีการเจรจากันมีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้ นะครับถ้ามันเกิดการเจรจาเกิดขึ้นจริงนะแต่สิ่งที่เห็นตอนนี้บิ๊กแดงหลุดจากตำแหน่งในวังทั้งหมด นะครับทำเกินหน้าที่ของตนเองนะจากโทษที่ถูกทำรงวินัยและตอนนี้ ทีมทำงานของทางฝั่งทักษิณทหารที่เคยได้รับการสนับสนุนจากฝั่งทักษิณ สลับผม มองว่ากำลังถูกกวาดล้างนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อตามความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ชาติชาตรีมันต้องวัดกันที่ใจ เกียรติทหารไทยประดับไว้อยู่ที่ arm Royal Thai Army work so proud work so proud Army work so proud ชาติชาตรีมันต้องวัดกันที่ใจ เกียรติทหารไทยประดับไว้อยู่ที่ arm Royal Thai Army work so proud work so proud Army work so proud สังคมตั้งคำถามถึงความสำคัญของทอทหาร ยังจำเป็นหรือไม่ในอธิปไตยของแดนสยาม เรื่องราวนั้นมีมากมายหลากหลายปัญหาที่พอจะถามกระแสสังคมมันหลั่งมันไหลแทบสิ้นกำลังหมดแรงจะหาม มีเอาไว้ทำไมคือสิ่งที่ถูกต้องเป็นประเด็น ความคิดเห็นนั้นถูกประเคนทหารที่ดีก็โดนเขาเคลม สิ่งที่เคยได้ทำก็มีอันต้องหลุดกระเด็นภาพลักษณ์มันแตกกระสันกระเซ็น จึงมาขอชี้แจงเป็นเพลง เหนือจดใต้ตามตะเข็บชายแดนอยู่นอกเขตของลายแม้แต่ขอดูแลแบบตายแทน ยังทนไหวสู้เข้าไปด้วยกายแรง หมดแล้วใช้แรงใจแทนจะทำเพื่อชาติไม่คลางแคลงกำราบศัตรูไม่ให้เข้ามากล้ำกลาย ปราบปรามขอจกรสู้กับภัยโจรร้าย จับกลุ่มแก๊งค้ายาที่เข้ามาบ่อนทำลาย เราจะปกป้องและเสียสละจนถึงเลือดหยดสุดท้าย ชาติชาตรีมันต้องวัดกันที่ใจ เกียรติทหารไทยประดับไว้อยู่ที่ arm Royal Thai Army work so proud work so proud Army work so proud ชาติชาตรีมันต้องวัดกันที่ใจ เกียรติทหารไทยประดับไว้อยู่ที่ arm Royal Thai Army work so proud work so proud Army work so proud ยามเมื่อใดที่บ้านเมืองนั้นสงบ แต่เจอภัยจากธรรมชาติที่ทำให้เราต้องยอมสยบทอทหารบรรเทาทุกภัยที่ประสบให้การช่วยเหลือตั้งแต่ต้นไปจนกว่าภัยนั้นจะจบ รบเราไม่ท้อวินัยไม่ย่อหย่อน ยึดมั่นในเอกราชประชาชนต้องมาก่อน ความไม่เรียบร้อย เราจะสอดส่อง ประเทศไทยอยู่ยั่งยืนยงเหมือนการก่อน แม้ว่าใครจะมองไม่เห็นว่ามีเราอยู่ตรงนี้ แต่จะขอทำดีทุกขณะและทุกที่ ปกป้องโพยภัยคุ้มครองจากทางนี้ ปิดทองที่หลังพระด้วยภาระและหน้าที่ สุดท้ายนี้มีเรื่องวอนขอก่อนจะจาก ไม่รบกวนเกินไปไม่ทำให้คุณนั้นลำบาก
และเป็นเพื่อนแท้ที่เข้าใจ
เรื่องบังคับให้ใครมารักเราคงมีบางอาจแต่เราจะรักคุณต่อไปจนกว่าตัวเรานั้นตายจาก
เรื่องราวข้อคิด
ชาติชาตรีมันต้องวัดกันที่ใจ เกียรติทหารไทยประดับไว้อยู่ที่ arm Royal Thai Army Work so proud, work so proud, Army work so proud. ชายชาตรีมันต้องวัดกันที่ใจ เกียรติทหารไทยประดับไว้อยู่ที่ arm Royal Thai Army work so proud, work so proud, Army work so proud.
น้ำท่วมตลอดก็ไม่มีหน่วยงานไหนมามาก็มีแต่พวกทหารนี่แหละมาช่วย เอาของมาแจกมั่งอะไรมั่งมาถามสารทุกข์สุขดิบมั่งจ้ะ ก็ขอบคุณหน่วยงานทุกทุกหน่วยนะถ้าเกิดนั่นป้าก็ขอบคุณมากไม่มีทหารก็ไม่มีหน่วยงานไหนมาไม่มีทหารก็ก็อยู่กันไปตามนี่แหละเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยแหละไม่ล่ะไม่รักทหารจะไปรักใครอ่ะ